สวัสดีครับ ผมกวนบางกรวยนะครับบายสเต็กบ้านนายพลนะครับ วันนี้ขอตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ขออาพงศ์ปากพนังทีครับ ก็ พี่พงศ์กับผมเนี่ยรู้จักกันนะครับ ก็สนิทกันพอสมควรเลยนะครับ ก็เหมือนพี่น้องกัน นะครับ ผมดูแล พี่พงศ์อย่างพี่ชายคนหนึ่งเลยนะครับ ก็พี่พงศ์เนี่ยย้ายมา ชุดประหารนะครับ ชุดประหารจากบางขวางนะครับ มาร้อยกว่าคนก็ย้ายมาพร้อมคู่คดีแกนะครับ ก็มีพี่อ้อย อาจารย์บุญพันธ์นะครับ ก็แล้วก็ชุดพี่แว็กนะครับ ก็ก็ได้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็กินข้าวโต๊ะเดียวกันนะครับ ก็มีบางมัดมีปลาลอนะครับ ก็ อาศัยกินข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันเลย นะครับ ก็ แกเป็นคนนิสัยดีมากนะครับ พี่พงษ์ใจใหญ่นะครับ ก็เป็นนักเลงคนหนึ่งเลยนะครับว่ามีแต่คนนับถือนะครับ นับถือน้ำใจแกนะครับ แก เป็นห่วงคนอื่นก่อนตัวเองนะครับ ก็พี่พงษ์เนี่ยแหละครับ ก็ทุกเช้านะครับ เด็กในบ้านหรือคนรอบข้างจะได้ยินแกทักทุกเช้าว่ากินข้าวหรือยังนะครับ อาบน้ำหรือยังเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรช่วยไหมอะไรเงี้ย มีใครรังแกหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ใครที่ ถูกเจ้าหน้าที่ เอารัดเอาเปรียบรังแกนะครับ หรือว่าไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับ แกแก บู๊เต็มที่เลยนะครับ แกแก ไม่ยอมนะครับ แกไม่ชอบให้เจ้าหน้าที่มา บีบบังคับผู้ต้องขังนะครับ แกถือว่าเป็น เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ เอาเรื่องอยู่ครับอาพงษ์นี่ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปหาแกนะครับ อยู่อยู่กันคนละจังหวัดนะครับ ก็ผมเองก็ เลือดใต้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เลือดใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณพ่อเป็นนายแพทย์นะครับ อยู่จังหวัดนครนะครับคุณแม่เป็นคนจังหวัดนนท์นะครับ หน้าตาเลยออกมาหล่อเหลาสไตล์ นะครับ ผู้ชายเมืองใต้แบบนี้นะครับ ก็ สมัยก่อนนั้นก็ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนั่งกินเหล้ากันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ก็เอามาเอาเข้ามากันนะครับ ก็ ไม่บอกดีกว่าว่าเอาเข้ามาทางไหนนะครับ แต่สามารถนำเข้ามาโดยที่เจ้าหน้าที่หลบตาเจ้าหน้าที่เข้ามาได้นะครับ ก็มี แบ็คนะครับ กินแบ็คกับเตกิล่ากันนะครับ พอผมอยู่โต๊ะรุ่นใหญ่นะครับ ก็เลยได้รับผลพลอยได้นะครับ ก็กินกันทุกอาทิตย์เมากันหัวที่หัวต่ำนะครับ ก็ เป็นพี่ชายที่ผมรักและเคารพอีกคนนึงนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ไป เยี่ยมเยียนเมืองใต้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะแวะไปหาพี่พงษ์นะครับ ก็ ยังไงก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ